เริ่มนะครับด้วยเรื่องใหญ่นะครับกับการควบรวมกิจการระหว่าง True แล้วก็ ดี แท็ก นะครับแน่นอนว่าหลังจากที่ควบรวมกันแล้วเนี่ยก้าวขึ้นเป็นผงาดเป็นเบอร์หนึ่งแน่นอนนะครับทั้งตัวเลขตัวส่วนแบ่งรายได้เขาบอกว่าส่วนแบ่งรายได้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็นประมาณสัดส่วนสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนถ้ามองในแง่ของฐานลูกค้าเนี่ยประมาณ ห้าสิบเอ็ด ล้านคนนะครับแซงหน้า เอ เอส ไปแล้วแต่คำถามดังๆนะครับที่ตอนนี้มีคำถามออกมานะครับว่าดีลนี้มันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่ามันจะเข้าข่ายการครอบงำกิจการไหมหรือว่าจะมีอำนาจผูกขาดเหนือตลาดหรือเปล่าครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปฟังมุมมองนะครับกับทางกรรมการกสทช.นายแพทย์ประวิทย์
อืม
ลี่สถาพรวงศานะครับคุณหมอประวิทย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณหมอสวัสดีครับ
อ่าสัญญาณคุณหมอได้ยินไหมคะอ่ะสัญญาณยังไม่มานะคะ เดี๋ยวติดต่อใหม่ค่ะอ่ะอยู่ในสายแล้วคุณหมอสวัสดีค่ะ
คุณหมอครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ
ค่ะสสัญญาณชัดเจนนะคะคุณหมอ
ได้ยินอยู่ครับ
อ่าชัดเจนแล้วคุณหมอก่อนอื่นขอถามเลยค่ะดีลใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้หลายคนก็มองกันว่ามันจะเป็นการผูกขาดเครือข่ายโทรคมนาคมบ้านเราไหมคะ
มันทำให้เกิดการกระจุกตัวของผู้ให้บริการและลดการแข่งขันครับ ก็ต้องถือว่ารุนแรงเพราะว่าเป็นรายใหญ่สองรายรวมกันเป็นเหลือรายเดียว
อ๋อค่ะ
ครับ
ก็ดังนั้นผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดจะเหลือเพียงสองรายครับ
ค่ะ
ครับ คุณหมอครับเมื่อเหลือสองรายเนี่ยการผูกขาดตรงนี้เนี่ยคำว่าผูกขาดเนี่ยมันถือว่าเป็นการผูกขาดเลยไหมคุณหมอหรือว่ามันยังมีการแข่งขันได้อยู่
คือจริงๆเราไม่อยากใช้คำว่าผูกขาดนะครับเพราะว่ามันเถียงกันพอเราบอกมีสองรายเอ่อเขาก็จะบอกมี
อืม ค่ะ
เอ็ม พี เป็นรายที่สามนะครับมี
อืม
อา
เอ็ม วี โอ อีกหลายราย
อา
แต่ข้อเท็จจริงก็คือถ้าเอาเอาวิชาการมาวัดเนี่ยมันมีการกระจุกตัวของตลาดอย่างรุนแรง
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ผู้เล่นผู้ให้บริการรายใหญ่เหลือเพียงสองรายครับก็ลดการแข่งขันอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ อาทีนี้พอมีการลดการแข่งขันผู้บริโภคเนี่ยจะได้ประโยชน์หรือว่าจะได้ผลลบมากกว่ากันล่ะคะคุณหมอ
อืม
ต้องเรียนอย่างนี้ครับการที่เขารวมตัวกันเนี่ยด้วยเหตุผลหลักก็คือ economy of scale ก็คือการประหยัดต่อขนาด
อา
ทำให้เขาไม่ต้องลงทุนซ้ำซ้อน
ครับ
ประหยัดเงินนะครับคำถามง่ายๆคือเวลาเอกชนต้นทุนลดลงเนี่ย
ค่ะ
อืม
จะลดราคาของไหมถ้าไม่มีการแข่งขัน
อืมอืม
อืม
อ่าถ้าไม่มีการแข่งขันเขาเอาเงินเข้ากระเป๋าเขาไม่ดีกว่าหรอครับไปแบ่งผู้ถือหุ้น
ค่ะ
อืม
แต่ถ้ามีการแข่งขันเนี่ยอย่างไรเสียคู่แข่งลดราคาเราต้องลดตาม
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยไอการประหยัดต่อขนาดในในการรวมรวมธุรกิจเนี่ยเป็นเรื่องจริงแต่ประโยชน์ตกอยู่ที่ใครนี่อีกเรื่องหนึ่งซึ่งถ้าไม่มีการ
ค่ะ
อืม
แข่งขันประโยชน์ตกตกอยู่กับบริษัทและผู้ถือหุ้นไม่ใช่ตกอยู่กับผู้บริโภคครับ
ค่ะ
อืมครับ
อ้าวแล้วอย่างงี้กสทชจะทำยังไงอะคะคุณหมอคะผู้บริโภคเริ่มกังวลแล้วนะฟังแบบเนี้ยค่ะ
จริงๆโดยหลักก็ต้องพิจารณานะครับว่าเรามีอำนาจในการพิจารณาในระดับไหนอย่างไรนะครับณวันนี้ยังยังเห็นไม่สอดคล้องกันคือสำนักงานเห็นว่าเราไม่มีอำนาจยับยั้งการรวมตัว
อืม
ค่ะ
ครับ
ส่วนผมเนี่ยเห็นว่าตามประกาศข้อแปดเรื่องประกาศผูกขาดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ค่ะ
นะครับ บอกว่าถ้าไปซื้อกิจการประเภทเดียวกันก็คือ
อา
ครับ
มือถือกับมือถือ
ค่ะ
หรือโทรศัพท์บ้านกับโทรศัพท์บ้านเนี่ย
ค่ะ
อืม
ซื้อหุ้นเกินกว่าร้อยละสิบหรือซื้อสินทรัพย์เนี่ยต้องได้รับความเห็นชอบจากกรรมการ
ครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าถ้าเอาตามข้อนี้มันต้องเห็นชอบคือไม่ใช่ยับยั้งไม่ได้ครับแต่ตรงนี้เนี่ยยังเป็นปัญหาที่ถกเถียงกันอยู่แต่สุดท้ายต่อให้เห็นชอบได้หรือไม่ได้เนี่ยก็จะไปตกกรณีเดียวกับทางที่กรรมการแข่งขันการค้าหรือกขคพิจารณา
อืม ครับ อืม
ค่ะ
แมคโครกับโลตัสเสียง
อืม
ค่ะ
ครับ
ข้างมากอาจจะเห็นชอบให้ควบรวมก็ได้ครับ
อืม
ดังนั้นมันจะตอบอะไรไม่ได้ครับ
อา
ครับ ดังนั้นในมุมของ
อ๋อ
กสทช.เองจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาติดตามเรื่องนี้ หรือว่าจะมีการเคาะไหมครับว่าจะเคาะเมื่อไหร่ในการควบรวมกิจการดีลนี้เกิดขึ้นฮะ
ตามที่เอกชนให้ข้อมูลต่อตลาดนะครับคาดว่าดีลเนี้ยการปิดดีลเนี้ยจะเกิดขึ้นครึ่งหลังของปีหน้า
ครับ อืม
ค่ะ
อ่าไม่รีบนะครับไม่เร็วแล้วก็ใน
ครับ
ค่ะ
ส่วนของประกาศของเราเนี่ยเขาต้องยื่นรายงานก่อนปิดดีลเก้าสิบวันดังนั้นไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้แปลว่าเราสามารถสั่งให้เขายื่นได้ณปัจจุบันนะครับถ้าเขาบอก
ครับ
ค่ะ
เขาปิดดีลครึ่งหลังเนี่ยประมาณกลางปีเขาถึงจะส่ง
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราแนะนำสำนักงานกสทช.ไปคือว่าระหว่างเนี้ยอย่าไปนั่งอยู่เฉยๆ
อา
อืม
ระหว่างเนี้ยต้องติดตามรูปแบบการรวมกิจการเป็นยังไงเพราะตอนนี้อยู่ระหว่างเจรจามันยังไม่ลงตัว
ครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นนะครับตอนนี้พอเข้าใจได้ว่าเขาจะรวมบริษัทแม่บริษัทแม่คือ
อืม
True Corporation
ค่ะ
ครับ
กับ Total Access Communication
อา
อืม
แต่บริษัทลูกคือ ดี แท็ก ไตเน็ต กับ True Move X เนี่ยยังไม่บอกว่าจะรวมหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
อืม
ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าติดตามความเคลื่อนไหวก็ก็เลยเสนอให้สำนักงานเนี่ยตั้งคณะทำงานติดตามความคืบหน้าของการรวมกิจการในกรณีนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้เอกชนเนี่ยลองรายงานความคืบหน้าให้ทราบเป็นระยะระยะแล้วเราก็ต้องเตรียมพลิกตำราดูว่า
อืม อืม ครับ
ถ้าเขาดำเนินการอย่างเงี้ยมันเข้าข่ายประกาศไหนกฎหมายข้อไหนอย่างไรและต้องเตรียมรับมืออย่างไรครับ
ค่ะ คุณหมอขออนุญาตถามแบบนี้
อืม
นอกจากข้อกังวลของทางคณะกรรมการ กสทช.เองว่าจะมีอำนาจในการยับยั้งหรือว่าเข้าไปดูแลในส่วนนี้ไหม ยังมีข้อกังวลส่วนอื่นอีกไหมคะในการควบรวมครั้งนี้อะค่ะ
ก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าการควบรวมเนี่ย
ครับ
ทำให้ลดการแข่งขันนะครับซึ่ง
ค่ะ
มันไม่ใช่เพราะการแข่งขันในการให้บริการนะครับต่อไปเวลาจัดประมูลคลื่นจะมีความยากมากขึ้นเพราะ
อืม
อืม
สมมติเรามีคลื่นอยู่สองสล็อตแต่ก่อนมี
ค่ะ
ครับ
สามเจ้าแข่งกัน
อืม
ค่ะ
อ่าเราจะไม่โดนข้อหาจัดหัวแต่ตอนนี้ถ้ามีคลื่นสองสล็อตนะครับยกตัวอย่าง
ค่ะ
ประมาณคลื่น สามพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ที่อาจจะประมูลในปีหรือสองปีข้างหน้า
ค่ะ
ครับ
อาจจะจัดอาจจะมีคลื่นเพียงพอแค่สองสล็อตแล้วก็มีรายใหญ่สองสล็อตพอดีเอ้ยสองบริษัทพอดี
อืม
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะทำให้ไม่เกิดการแข่งขันในการเคาะประมูลก็เป็นอันตรายแบบหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ส่วนอันที่สองที่เราเป็นกังวลก็คือว่าเนื่องจากเป็นบริษัทใหญ่รวมกันสองบริษัทเนี่ย
ครับ
เขามีคลื่นต่างคนต่างมีคลื่นในมือ
ค่ะ
อืม
ถ้าคลื่นรวมกันแล้วเนี่ยมีมาก
ครับ
มีมากเป็นส่วนใหญ่ของตลาดนะครับอันนี้ต้องไปวิเคราะห์ว่าเป็นคลื่นด้านไหนอย่างไรนะครับเป็นส่วนใหญ่ของตลาดอาจจะมีผลต่อการแข่งขันที่ไม่เท่าเทียมกัน
อืม
ในต่างประเทศเนี่ยก็มีกรณีคล้ายๆลักษณะนี้นะครับว่า ถ้าควบรวมกันเนี่ยกรรมการในต่างประเทศเขาพิจารณาว่าถ้ามีคลื่นเกินเยอะเยอะเกินไปยกตัวอย่างอาจจะเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศอาจจะต้องสั่งให้ขายคลื่นออก
ค่ะ
ครับ
ไม่เช่นนั้นเนี่ยจะเป็นการผู้มีอำนาจเหนือตลาดทั้งในในเชิงมิติคลื่นเนี่ยอย่างแท้จริง
อืม
ตรงนี้เนี่ย
อ๋อ
ประเทศไทยยังไม่ได้พิจารณานะครับแต่ว่าเราก็เป็นข้อกังวลว่าต้องมาดูก่อนว่าเวลารวมกันแล้วเนี่ยทรัพยากรอะไรที่เป็นของสาธารณะที่เขาได้ไปเนี่ยมันไปอยู่ในมือเขามากเกินไปหรือเปล่าครับ
อืมครับ
ค่ะ
คุณหมอครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีหลายฝ่ายกังวลเหมือนกันนะครับว่าเมื่อการแข่งขันในอนาคตเนี่ยมันน้อยลง มันจะส่งผลให้ราคาในการให้บริการมันมีโอกาสที่จะแพงขึ้นไหมฮะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับโดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยราคาเฉลี่ยค่ามือถือไม่ว่าค่าเน็ตหรือค่าโทรเนี่ยจะถูกลงเรื่อยๆนะครับที่ถูกลง
ครับ อืม
ค่ะ
เพราะเทคโนโลยีมันพัฒนาขึ้น
อืม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราไม่น่าเราไม่น่ากังวลว่าค่าโทรจะแพงเอ่อค่ามือถือจะแพงขึ้นนะครับแต่อาจจะถูกช้าลง
ค่ะ
อื
แล้วเนื่องจากการ
อ๋อ
ม
แข่งขันมีน้อยเนี่ย
ครับ
สิ่งที่น่ากังวลก็คือว่าเขาจะขายแพ็กเกจใหญ่ขึ้นคือสมมติแต่ก่อนเนี่ยแพ็กเกจถูกๆอาจจะสองร้อยเก้าสิบเก้าอาจจะมีนะครับ
อืม
ค่ะ
แพ็กเกจราคาถูกอาจจะไม่มีหรือจะเป็น
ครับ
ค่ะ
สี่เก้าเก้า ห้าเก้าหกเก้าเก้าเพื่อให้คนคนจ่ายมากขึ้นในแต่ละเดือนแต่ว่า
ค่ะ
อืม
ได้ปริมาณของได้ปริมาณอินเทอร์เน็ตมากขึ้นนะครับเขาก็จะ
ค่ะ
ครับ
บอกว่านี่ไงค่าเฉลี่ยมันถูกลงนะ
อา
แต่ข้อเท็จจริงคือผู้บริโภคต้องควักกระเป๋ามากขึ้น
อ๋อ
อา
อืม
คุ อา คุณหมอลี่ยกตัวอย่างมาแบบนี้ ถ้าในอนาคตมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริง ๆ ประชาชนผู้บริโภคผู้ใช้บริการสามารถร้องเรียนได้ไหมคะ ร้องเรียนไปยัง กสทช. ได้ไหมคะ?
จริงๆไม่ต้องร้องเรียนก็เป็นหน้าที่กสทช.ครับถ้าเราเห็นการผูกขาดเห็นการรวมตัวแล้วเป็นผู้มีอำนาจเหนือตลาดเห็นการแข่งขันลดลงเห็นการกำหนด
อา ๆ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ราคาที่เป็นธรรมเนี่ยเราสามารถกำหนดมาตรการเฉพาะได้นะครับถ้าเราจะกำกับราคาเนี่ยสิ่งที่เราต้องดูคือโครงสร้างต้นทุนเราสามารถให้สั่งให้เขาแสดงบัญชีต้นทุนราคาแยกประเภทบริการ
อืม ค่ะ
อืม
แล้วกำหนดราคาขายปลีกห้ามเกินเท่าไหร่ได้ครับ
ค่ะ
อืม
หรือสั่งห้ามให้ให้แบ่งแยกบริการออกจากกันว่าบริษัทนี้ให้บริการอะไรได้บ้างบริษัทไหนให้บริการอะไรได้บ้างนะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยต้องดูข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งว่าการรวมกิจการเนี่ยเป็นในรูปแบบไหน
อ้อ อืม
แล้วมีบริการลักษณะไหนครับพูดณวันวันนี้มันเหมือนการคาดการณ์ล่วงหน้าครับ
ค่ะ
ครับอย่าง
ค่ะ
อย่างปัจจุบันเองทางผู้บริหารของ ดีแทค หรือว่า True เนี่ย มีการเข้าไปให้ข้อมูลกับทาง กสทช.หรือยังฮะ
เมื่อวานเนี่ยเราได้เชิญทาง ดี แท็ก มานะครับ
ครับ
ตอนเที่ยงครึ่งซึ่งก็ให้ข้อมูลไปจำนวนหนึ่งเพราะเขาต้องรีบไปแถลงข่าวของเขาต่อ
ค่ะ
อืม
ส่วนส่วนเมื่อวาน ดี แท็ก นะครับส่วน
ครับ
ทรูเนี่ยเขาขอเลื่อนเป็นวันนี้ซึ่งเข้าใจว่าจะมีการพบปะกันเวลา
อา
สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.ครับ
อืมคุณหมอครับ
ค่ะ
อย่างเมื่อวาน ดีแทค เองผู้บริหารมาให้ข้อมูลอะไรกับ กสทช.บ้างฮะ
ต้องเรียนให้ทราบว่าเวลาเอกชนยักษ์ใหญ่เขาเจรจากันเนี่ย
ครับ
ถ้าอะไรที่ยังไม่ลงตัวเนี่ยเขาจะไม่เปิดเผย
ค่ะ
อ่าสมมติว่าบริษัทนี้อยากให้เป็นอย่างนั้นบริษัทนี้อยากให้เป็นอย่างนี้เนี่ยถ้ายังไม่ลงตัวแล้วไปเปิดเผยเนี่ยเท่ากับไปบีบบังคับอีกบริษัทหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเขาจะสามารถเปิดเผยได้เฉพาะสิ่งที่ลงตัวแล้วสิ่งที่เรารู้ก็คือว่าเขาเปิดเผยว่าเจตนารมณ์เนี่ยเป็นเรื่องจริง
ค่ะ
ครับ
ระหว่างเทเลนอร์กับ ซี พี นะครับในการ
อืม
พยายามที่จะลดต้นทุนเพื่อให้เกิดการประหยัดต่อขนาด
อืม
โดยแนวคิดคือการรวมบริษัทแม่คือ True Corporation กับ Total Access Communication
ค่ะ
ส่วนรายละเอียดเรื่องบริษัทลูกจะรวมหรือไม่ยังไม่ตอบเพราะยังไม่ชัดเจนครับ
อืม คุณหมอในกรณีของบริษัทลูกที่เป็น
อ๋อ
ดี แท็ก ไตรเน็ต กับทาง True Move S ที่เป็นคนประมูลแล้วก็ได้รับใบอนุญาต license ขึ้นมา ถ้าเขารวมกันจริงๆ กฎหมายของกสทช.ทำได้ไหมฮะในส่วนของบริษัทลูก
อันนี้เป็นปัญหาครับคือโดยหลักปัจจุบันนี้ฮะเอาณวันนี้ก่อนถ้าเขารวมบริษัทลูกเลยเนี่ย
ครับ อืม
เราสามารถใช้ข้อแปดในที่ผมเรียนให้ทราบคือเรา
อืม
อืม
สามารถเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบได้เพราะเป็นผู้ให้บริการผู้รับอนุญาต
ครับ
ค่ะ
โดยตรง
ค่ะ
อืม
แต่ True Corp กับ Total Access ไม่ใช่ผู้รับอนุญาต
อืม
แต่ถ้าเขารวมบริษัทแม่ก่อนเนี่ย
ครับ
เราค่อยไปรวมบริษัทลูกเนี่ยตามกฎหมายปัจจุบันนะครับ ถือเป็นบริษัทในเครือเดียวกัน
ค่ะ
อืม
บริษัทในเครือเดียวกันเนี่ยเราอนุญาตให้เขารวมโดยอิสระครับ
อ
แปืลง่ายๆคือถ้าเขารวมบริษัทแม่ก่อนเนี่ย
ม ครับ
บริษัทลูกเขาจะเลือกรวมหรือเลือกไม่รวมแล้วแต่เขากสทช.ทำอะไรไม่ได้ครับ
อือหือ คือถ้า
อืม
ดังนั้นถ้าจะใช้ใช้ดุลพินิจต้องใช้ดุลพินิจตั้งแต่บริษัทแม่ครับ
แม่รวมกันแล้วครับ โอ้โห
ค่ะ
แต่คือถ้าถ้าตามกฎจริงๆแล้ว ถ้าแม่รวมกันเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหา ถูกต้องไหมฮะ
ยังไม่แน่ครับอย่างที่อย่างที่เรียนให้ทราบว่าเราต้องตีความก่อนว่าเรามีอำนาจในการพิจารณาเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบการควบรวมหรือเปล่าครับ
อืม
ค่ะที่
อันนี้เป็นปัญหาข้อที่หนึ่งปัญหาข้อที่สองคือต่อให้มีอำนาจเนี่ยแล้วเสียงข้างมากจะเห็นชอบหรือยับยั้ง
ค่ะ
อ่า
ครับ
ค่ะคุณหมอคะ
ครับ
ถามต่อเลย เราจะเคาะได้เมื่อไหร่ที่ว่าเราจะรู้ว่าเรามีอำนาจหรือไม่มีอำนาจสำหรับกสทช.นะคะ
จริงๆอันนี้ไม่เป็นปัญหาเลยครับ
อ่าๆ
คำถามคำถามง่ายๆคืออยู่ที่ว่ากสทช.มีเจตนาจะกำกับดูแลการควบรวมไหม
อืม
อื
ครับ
เพราะมีเวลาเก้าเดือน
ม
อืม
ค่ะ
ถ้ามีก็แก้ประกาศให้ชัดก็จบได้วันนี้เลยครับ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่แก้ก็แสดงว่าอยากให้คลุมเครือ
อืม
อืม
ครับ
แล้วก็ไม่อยากไปแตะเรื่องการควบรวม
ค่ะ
อืมครับ
ดังนั้นตอบตรงไปตรงมานะครับถ้าคิด
ค่ะ
อืม
ว่าประกาศข้อไหนมีความไม่ชัดเจนทำให้มันชัดก็จบครับกว่าเขาจะ
อา
อืม
ควบรวมอีกเก้าเดือนข้างหน้าครับ
ค่ะสังคมก็จะได้ไม่งง
ครับ
ไม่ต้องคลุมเครือเลยตีความกันชัดๆเลยนะคะคุณหมอ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อา
อ่า แล้วอย่างเบื้องต้นเองคุณหมอมีโอกาสพูดคุยกับกรรมการท่านอื่นไหมฮะ เขามีความคิดเห็นกับดีลนี้ไงบ้าง
ยังเลยครับ ยังเลยครับเพราะสำนักงานยังไม่ได้รายงานเรื่องนี้เข้าไปเพราะเข้าใจว่าคงจะรอให้
อ่า
True Move เนี่ยให้เอ่อ True Corporation ให้ข้อมูลวันนี้ให้
ค่ะค่ะ
ครับ
เรียบร้อยครับ
ค่ะ คุณหมอขอถามข้อมูลเพิ่มเติม
อืม
มีข้อมูลของต่างประเทศไหมคะว่าบริษัทเครือข่ายมือถือของต่างประเทศอื่น เขามีเหมือนเราไหม บริษัทเดียว สอง บริษัทหรือว่ามากกว่านี้อะคะ
ต้องเรียนให้ทราบว่า
ค่ะ
บริการโทรศัพท์มือถือใช้ทุนสูงนะครับ
อา
ครับ
ดังนั้นเนี่ยมีผู้ให้บริการน้อยรายแต่
ๆค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยสามรายขึ้นไปครับ
อ๋อ
ครับ อื้อฮือ
เพราะจริงๆแล้วมันเป็นเอ่อเรียกอะไรดีเป็นบ่อน้ำมันเป็นขุมทรัพย์อะฮะ
อืม
ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
ต่างคนต่างก็อยากเข้ามา
ค่ะ
ครับ
ก็จะเห็นว่าประเทศไทยก็เป็นสามรายนะครับ
อืม
เพียงแต่ว่า
อืม
ถ้าเริ่มรู้สึกว่าสามารถรวมกิจการกันได้เนี่ยมันจะ reverse คือมันจะย้อนหลังกลับไปเหลือสองรายอันนี้จะจะแก้ปัญหายากเพราะรายใหม่จะไม่มีโอกาสเกิด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถามว่าทำไมเพราะตลาดมันเต็มแล้วนะครับแล้วรายเก่าเนี่ยเขาสมมตินะสมมติก็ส่งสัญญาณกันว่าส่วนแบ่งห้าสิบ
ค่ะ
ห้าสิบแค่นี้พอใจละ
อืม
อา
ถ้ารายใหม่เข้ามาก็ช่วยกันไปถล่มเขาหน่อยกดราคา
ครับ
อืม
ลงเขาก็ขาดทุนอยู่ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
อืม ครับ
โอ้โหฟังมานี้ผู้บริโภคอย่างเราๆนี่กังวลแล้วนะคะคุณหมอ
ครับเออ ใช่ฮะ ดังนั้นอยากถามคุณหมอหน่อยว่าระหว่างกระบวนการเปลี่ยนผ่านก่อนที่จะควบรวมกิจการสำเร็จเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อผู้ใช้บริการทั้งสองค่ายไหมฮะ
ต้องเรียนให้ทราบว่าณปัจจุบันเนี่ยถ้ายังไม่มีการควบรวมบริษัทลูกเนี่ย
อืม
ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับใคร
ครับ
ค่ะ
ใช้สัญญาค่ายไหนก็ใช้สัญญาค่ายนั้นต่อไปนะครับ
ค่ะ
อืม
ยกเว้นจะเกิดผลกระทบทันทีคือตอนที่มีการควบรวมบริษัทลูกครับอันเนี้ย
ครับ
อ่า
มันจะเปลี่ยนชื่อบริษัทที่เราทำสัญญาด้วย
ครับ
ดีแท็ก
ค่ะ
อืม
ไทรเน็ตจะไม่มี
ครับ
เอ่อ True Move H ที ยู ซี จะไม่มีนะครับจะไปตั้งชื่อบริษัทใหม่ครับ
อืม
ค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณข้อมูลจากคุณหมอมากนะคะ เก้า เดือนอย่างที่คุณหมอบอก หวังว่าจะมีความชัดเจนจากกสทช.เร็วกว่านั้นนะคะ คุณหมอ
ครับครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะนายแพทย์ประวิทย์
ครับ ขอบพระคุณครับ
ลี่สถาพรวงศานะคะ กรรมการกสทช.ค่ะ ตอนนี้โจทย์ใหญ่ขอพุ่งไปที่กสทช.เลยที่กำกับดูแลเรื่องนี้นะคะว่าเราก็อยากเห็นความชัดเจนสรุปแล้วจะทำยังไงต่อไป
อืม
โดยเฉพาะในมุมผู้บริโภคนะ เราก็มองว่าอ้าวถ้าเหลือแค่สองเจ้าใหญ่จริงๆ ไม่รวม เอ็น ที นะ ถือว่าเป็นหน่วยงานของรัฐละกันค่ะ
ครับ
ระหว่าง เอ เอส แล้วก็ ทรู ดี แท็ก ที่รวมตัวกันเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยก็กังวลนะคะ ถ้าเกิดแพ็กเกจใหญ่ขึ้นมาจริงๆ ในการคิดค่าบริการ เพราะว่าเท่ากับว่าเงินในกระเป๋าเนี่ยมันต้องควักออกไปจ่ายค่าโทรศัพท์ค่าเน็ตเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ใช่ ยังไงก็ฝากความหวังไว้กับทางกสทช.แล้วกันนะครับ ในฐานะที่เป็นหน่วยงานกำกับดูแลนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันก็ส่งผลต่อผู้ใช้บริการทั้ง True ทั้ง
อืม
ดี แท็ก รวมไปถึงในฝั่งของ เอ เอส เขาด้วยเหมือนกันนะ
ค่ะ